ต้องแบบว่าเราหมอโทรมาอ่ะเห็นไหมไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว กูว่าแล้วนึกว่าเราตัดผมใหม่เปล่าค่ะ ผมตัดเอง กูว่าแล้ว กูว่าแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ได้หรอก ดีนะกูยังเอออย่างนั้นก็ได้อาบน้ำช่างมันเถอะ เฉย กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูคิดแล้วกูคิดแล้วมันอย่างเงี้ย เป็นไงล่ะ สรุปรอหมอไอ้ครับไม่ได้ไปที่โรงแรม สรุปรอหมอ รอหมอ confirm ก่อนถึงไปได้ กูว่าแหละ รอใครสักคน ดีนะ นี่กำลังไปตรวจ ซี พี อาร์ ก่อนอ๋อเหรอโอเคมีที่ไหนตรวจฟรีปะ สองพันห้าที่กูเคยถามอ่ะ อีเจพันเจ็ดกูถามลงเบเลยเลยลิ้นพันโรงพยาบาลอะไรนะนิติวิทย์เชี่ยอะไรสักอย่างวิเวชอะ สองพันห้า ไอ้เหี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยคนจนเขาจะ คนจนเขาจะ เขาจะมีเงินตรวจกันเหรอวะเหมือนกูอย่างเงี้ยไม่มีตังค์ตรวจอย่างเงี้ยทำไง ใช่ปะ เออยังมันไม่ได้ตรวจอ่ะนี่ยังไม่เริ่มต้นในนี่นี่หว่ายังไม่ได้ต้นมันเริ่มวันที่หนึ่งมีนาเหรอ
หน้าตัวเองในกระจกใส ไม่รู้ใครใครนั้นเคยเป็นไหมที่ฟากฟ้า เมื่อตอนที่
มันออกข่าวให้รักษาฟรีอยู่ตอนเนี้ยไม่เห็นมีที่ไหนฟรีเลยสวัสดีครับคุณมาวิน
เหมือนมัน
เหมือนเมื่อวานเราเจอในมีตปะ
แค่มืดมนเลยต้องทนร้อน รอยยิ้มเธอ คอยรบกวนหัวใจ จากวันที่เธอจากฉันไป แม้ เธอจากไป แล้ว แต่แผล ยังคงฝังอยู่ อยากให้เธอลองกลับไป คิดดู สิ่งที่เธอ ฝากไว้ ฝากไว้กลางหัวใจ มันเบื่อที่จะร้อง เบื่อท่วงทำนอง เบื่อคำทุกคำที่ฉันพูดไป เพราะมันไม่ทำให้ฉันชื่นใจ
เจอในห้องแชทอ่ะใช่เราจำได้ที่เธอเขียนห้องแชทว่า อะไรนะต้นหนึ่งศพเลย รักษาฟรีก็คือเข้าโรงพยาบาลโรงแรมกักตัวไงแต่ตรวจ พี อาร์ ต้องเสียตังค์มึงก็ไปตรวจโรงพยาบาลที่มึงรักษาฟรี ที่ไหนอ่ะ ไอ้ที่ถ้าคนไม่มีเงินจ่ายก็คือไม่ได้รักษาหรอ ก็คือติดตายเหรอ ลองดูปะล่ะกูจะไม่ยอมจ่ายอ่ะ ดูดิว่ากูจะตายไหม ก็ไม่มีตังค์ไอ้ที่ให้ทำไง ตังค์กระแดกต้องหายเลย หาแฟนตัวหนึ่งเออใช่เราจำได้แล้ว บัตรทองมึงอยู่ไหนอ่ะบัตรทองกูอยู่ ก็บัตรทองยังไม่โทรมาเลยนะ เขาบอกเดี๋ยวเขารถมารับ ไอ้เหี้ยครีมหมด ลืมซื้ออีกแล้ว แล้วยัง แล้วเธอจากไป แล้วไป ไปแค่ กักตัวอยู่บ้านดีสุดเออเดี๋ยวก็ดูว่ากูแบบไม่มีตังค์อ่ะ กูทำอะไรได้บ้าง โอ้ยจะละลายจริงนะเปล่า ขอบคุณแง่ อาการมึงไม่หนักยังไงมึงก็ไม่ต้องกินยากินแต่พารากูไอตายเลย ไป คิดดู มา ไป เขารักษาตัวอยู่บ้านกันจริงเหรอนี่ก็กินยาไออีกเหรอ ใช่ กูไออ่ะ ห้ามออกจากบ้านจะมีหมอมาตรวจทุกเจ็ดวัน
เป็นแค่
ไม่ได้โรงพยาบาลเลยหมอเลย ต้องรู้เลยจริงเหรอ ห้ามออกจากบ้านจะมีหมอมาตรวจทุกเจ็ดวัน ผมยังไม่ได้โรงพยาบาลเลยหมอเลยมาตรวจผม
เป็นแค่ คน นี้ ที่รู้ตัว ไม่ดีเหมือนใคร
กับสิ่งที่เป็นไป
เธอก็คนนั้น ที่หวังดีให้ฉันเป็นเหมือนใคร เธอก็
แจ้งแล้วครับ แจ้งมาสองวันแล้วยังไม่มาเลยตำรวจ
แต่ว่าเรา เหมือนไกลแสนไกล
โอ้โหไอ้เหี้ยอากาศร้อนจนลิปกูเหลวอ่ะ
สุดต้องลากัน เจ็บปวดแต่จำใจ ขอบ
อยากกินหมูกระทะมากินปะล่ะเอาโควิดกูไปติดด้วย
เคยผูกพันได้ร่วมทางกัน จนสุด
หนทาง จากกันวันนี้
ฉันคงผิดหวังแต่ดีกว่าต้องทรมานกับสิ่งที่ฉันเป็น
ก็เอาโควิดไปด้วยเอาไปเอาโควิดไปติดด้วยเลย
ที่สุดต้องลากัน
แรงมากมึง
เจ็บปวดแต่จำใจ
รอดกะจะให้
ขอบคุณที่ครั้ง
แรงมากมึงกู
เคยผูกพัน
รอด กะจะให้กูติดให้ได้เลยเพื่อนมึงก็มึงอยากกินหมูกระทะมากินบ้านกู
จนสุด
ไม่ติดหรอก
หนทาง จากกันวันนี้ฉันคงผิดหวังแต่ดีกว่าต้องทรมานกับสิ่งที่ฉันเป็นขอบ
ที่ครั้งหนึ่ง
เคยผูกพันได้ร่วมทางกัน จนสุดหนทาง จากกันวันนี้เธอคงผิดหวังแต่ดีกว่าต้องทร
เราชอบแบบพกพางั้นจีบเลยอย่าปล่อยนะ
ฉันเป็น
เราไม่อยากกินเหล้า อะไรนะ คำว่าบับมันบังอะ <coughs> แต่อย่าเทนะเราไม่อยากกินเหล้า เราชอบโดนเทนะ
แล้วจะเข้า ใจ